สบายดีพี่น้อง
ใช้กินหรือได้มากินนี่นะใช้
สบายดีทุกท่านพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะพี่น้อง อยู่กับช่องอิหยังกะถ่ายพี่น้อง เอาขึ้นมา พี่มันนี่มาถ่ายในสถานที่แห่งนี้พี่น้องเฮามาแล้วก็แต่เก่าเฮิงแหละเจ็ดแปดเดือนเฮาบ่ได้มาพี่น้อง สถานที่แห่งนี้พี่น้องพี่น้องสีขุ่นคือเก่าบ่หรือจังไดพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มันจะยาได้กันเนาะ
นั่น
ลันมั่ง
ยังจื้ออยู่บ่พี่น้องพญาภาพพี่น้อง
ภาพ ห่อร้ายพยาภาพเนี่ย
เออ
ใครสิทอดแล้วพยาภาพ
เออ เฮาบ่เห็นอันแม่ปุ่งแม่ม่านเนาะเพิ่นไปเวียกเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเฮาก็มานั่นแหละเฮาก็มานั่นเบิ่ง
กราบสบายดีพี่น้องอ่า
สบายดีพ่อแม่พี่
อ่า
เออเฮิงจัง
น้องเอฟซีบ่าวชินนท์
เออเฮิงจัง
เฮิงจังมาเจ็ดแปดเดือนแล้วบ่ได้มาท่านนี่นะ
เออเฮิงจังมามาเยี่ยมย่าเงินพี่น้องเลย
เออมาเยี่ยมยายเงิงพี่น้องคิดฮอดคือเก่าแต่เฮาก็บ่
เออเออนอนติดตาม
ได้มาพี่น้อง
มามา
อืม
กดไลค์กดแชร์เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเออ
กดไลค์กดแชร์คือเก่าพี่น้องเอ้ย อย่าหลงอย่าลืมอย่าปะอย่าถิ่มพี่น้องอืม
มาถ่ายมูก็ลืม ต้องมาถ่ายมูก็ลืมนะ
ตั้งแต่เพิ่นนั่นเฮาบ่ได้จักได้ว่าเพิ่นนั่นตั้งท้องอะเด้บัดนี้เฮาเห็นแล้วเอ้าซุยนี่ท้องว่าว่าคือเป็นซี่อันมีหน้าท้องบัดนี้นะเขาว่าเพิ่นท้องว่าซั่น
เออ
ไว้เดือน
เออ
ได้ได้จักเดือนเลยบ่
หน้า
ฮะ
ได้จักเดือนเลยแม่
แปดแล้วตัว
แปดเดือนนี่
อืม
แปดเดือนนี่ เออใช่เดือน
เดือนหน้ามันก็ได้
ของเดือนหน้าก็ได้แล้ว
เดือนหมานี่ก็ได้เนาะผู้หญิงหรือผู้ชายบ่แต่เพิ่นเพิ่นผู้หญิงบ่
เออ ผู้หญิงเพิ่นไปกวด ไปผู้หญิงเพิ่นน่ะ
ไปไปเอ็ก
เออ
ผู้หญิง
เฮาบ่ได้มาเลยเอ้าจนบ่ได้มาจนเพิ่นท้องแล้วว่าจน
อืมเออเพิ่นมาแต่เฮิงเนาะ
<laughs> จนเพิ่นท้องใหญ่เลยพี่น้องตั้งแต่หึงแล้วเฮามาตั้งแต่เข้าอัน
ง่ายกันเลยได้
เฮาลงปักเซ่เนาะตั้งแต่พุ่นแต่เกี่ยวเข่าช่วงพุ่นแล้วเฮาก็มาแล้วก็ดำละเทือแล้วก็
อืม อืม
ง่ายทองง่ายง่ายแห้งอะไร
บ่ได้มาเลย ใหญ่เลยเฮ้ย
ไปแล้วบัด
มันหักเพิ่นไปเอกเบิ่งเด้อ
อืม
ค่าบกค่าเวียกค่างานกัน พากันมาลินไปเที่ยวพากันไปเที่ยวไปชมแน่
โดย เฮาเฮาเห็นอยู่เฮาเขาเบิ่งตลอดอยู่คลิปตัวอันเห็นไปอัน
ผ้ากับบ่อน
เออบ้าน
ไปบ้านมันยังมันทักแขกบ่บ้านบ้านเท้า
บ้านทวี
ว่านาดีว่าโพธาดี
อีบ่บ่
บ้านพลนาดี
จังมือแม่ไปน่ะจังมือนะ
ไปสี่ขึ้น
วิวขึ้นดีเลยขึ้นหุ่นอ่ะ
สี่ขึ้น
พากันคนพายไปติ
ยอมรับสุดยอดแล้วส่องยายเงิงนี่สุด
คนใหญ่ไปพูดยัง
มีพาเนาะ
สุดยอด ส่องยายเงิงนี่สุดยอดวิวนะบ่บ่ให้เว้าเลยนะว่าพื้นนะ
ธรรมชาติ ธรรมชาติมันมันงาม
อืม
ข้าพเจ้ากะตาบ่มีเวียกมีงานกะสู่กันไปเที่ยว
แมน
อืม
แล้วก็กินข้าว
เออกินข้าว
กินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยง
ท้องเถื่อกินแล้ว ตื่นมาในสามเถื่อแล้ว
<laughs> สองเถื่อกินนะพี่น้องสามเถื่อแล้ว
เออพอดี
เออตื่นมาใน
อืม
โจ้บักอึอ่าค่ะ
สามเถื่อกิน
แม่ไปมื้อนั้นสามสามสี่คืนบ่
บ้าบ้า
สี่คืน
สี่คืนเออ
คันแม่ว่าบ่ไปคันคันได้ไปอีกบาดนี้ว่าสิไปจักสิบคืนบ่
เออไปเลาะแถวนั้นบ่
เออไปหลอกไปเที่ยว
ไปเลาะ ธรรมศาสตร์ทางนั้นเนาะ
เออเบิ่งธรรมชาติ
ไปฮอดไซส์สมมุติแม่ไปฮอดแถวถ้ำพระยังฮอดหมดบ่คือเฮาเบิ่งเบิ่งในคลิปนะฮอดฮอดได้เนาะ
เออตามพระกะฮอด ตามพระกะ
เฮาเบิ่งในคลิปนะฮอดอยู่ถ้ำพระคือว่า
เออเขาบ้านนี้ทำนางแอนกับเขา
สำนักงานก็เห็นเออกับเขาคือว่า
เออ
ก็สิมาไว้พอพอใหญ่พญานก็บ่ได้
เออเปิดไป
เป็นเป็นหยัง
ไปชุบดิบชุบเปื่อย
ทุกดีทุกเปื่อยเป็นเอ็น
เอา ไม่ใช่เพราะ
อ่า
เนี่ย
ผู้เบิ่งงัวพัน
สองบอกมัน
เบิ่งงัวก็บ่ได้บัดนี้ย่างก็บ่ได้
เอ อ
หาก็
เป็นเป็นตุ่มบ่นั่นน่ะ
เออไปตุ่มชุบดิบชุบเปื่อยใส่หัว
เป็นตุ่ม
มันแหละเจ็บมันถือ
เข่าอย่าไปยัน
อ
เป็นแต่เอ็นืเด้
ม
อ่า
โอ้
ไข่เนี่ยนี่มันไข่ถึง
แล้วเศร้าบ่นี่นะเศร้าแล้วนี่นะ
เจ้าแล้วใส่ยานั่ง
เท่าแล้วเนี่ย
เออ
เกต อันนี้เด้แม่น้องคิงได้เอายามาตา
อืม บ่ได้มาเฮิงพี่น้องเจ็ดแปดเดือนเพิ่นว่าเป็นตุ่มพี่น้องเป็นคลื่น
ย่างมาได้
คันว่าไงก็เป็น
ชนะกะเพิ่น
คุยไรคนแล้ว
ว่า
เป็นคนที่สุดเลย
เป็นซิวเลยพี่น้องซิวซิวใหญ่คันเอิ้นว่าเนาะแต่ว่ามันก็เป็นแบบทำนองเดียวกันเลยเนาะ
เออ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  เออ
ซิวใหญ่ <laughs> ซิวเกิดที่ขาพี่น้อง
อยู่เกินเกินปวดแล้วไง
ป้าตัวกระจับไปกิน
ซิว
มา
ซิวซิวสร้างซิวไดโนเสาร์
อืม
ก็เจ้าว่า งัวก็ลายคือเก่าพี่น้องลายเก่าๆอีกโอ้กินเพื่องอึมวำอึมวำอยู่พี่น้องเอ้ย
ใกล้จะมีมันปล่อยเนาะ
งัวเด้ที่แหล่คนเด้งัว
ฮะ
คนที่แหล่
ว่าเจ๊แหล่เพิ่นนั่นเลยอาม่าอยู่เลยตามโต
ว่าไงนะ
เออเต็มอยู่ฮะเนาะ
อาม่าอีเลยอาม่าแต่หน้าคู่
เออ
ตามโตก็ได้พวกมากระปูอาม่ากำกำ
นี่มันปล่อย
อยู่ดีไม่แห้งคือเก่าได้ไหม
โดยโดยมีอยู่ดีมีแห้งคือเก่าอยู่ ไม่ได้เป็นหยังดอกไปซักยาวัคซีนกับไปบ่ได้บัง
เออลอยน้อยหนึ่งลอยหลายมือเถอะ
เออ
แพ้ไม่ได้หัวซักเดี๋ยวนี้ชอบหัวซักหาซักให้หมูนี่
เฮาก็ซักบ่
วางดำ
ซักอยู่ได้
วางดำนา
เข็มหนึ่ง
เออ
แล้วก็ซักอยู่เข็มหนึ่งอะไร
ซักเออซักคือการเบิดแต่แหละไผกระดา
อืม
ไผกระซักเบิ
ซักไข่อยู่
สัก
ดต้องกัน
สามมือเอาเลย
สามเข็มสี่สามเข็มแล้ว
ไข่น้ำมือ
ไข่สามมือซักนะ
ป้องกันไปนะ นะ
เฮาน่ะได้ซองแล้วเฮาก็บ่ได้ไปลำเลยเด้
ผ่านไปเดือนหนึ่งสองเดือน
เออเข็มที่
ซองเข็ม
นอกแข้งก็แบบขึ้นบ่า
สามมันเออมันจะเป็น
โอ้
สามแล้วได้ห่างกัน
แก้เสือเขาไป
สามเลย
เข็มที่สามเลยอยากเป็น
ฟังเบื้องว่าเจ็บเบื้องในห่อยาพี่บ้า
อืม
ซักขางเลยมาปวดขางเลยแก้เสือเขาไปได้
เลย เออ
ไข่
มาเลย
เออ
ไข่ยี่ห้อน่ะไม่ได้ไข่เพราะว่าถือถือถือขี้ไข่เล็ก
เข็มสามผมไปยังห่อ
เออ
หน่อย
เข็มสามมีแห้งครับ
เอาไปซักแล้วข้ามมาแล้วเส้นเอ็นหักสารไปถึง
เข็มสองนั่นเอาเป็น
เข็มแรกแล้วแต่ก็ยอก
เออ
ย่านเฮาย่านนั่นแหละเฮาจังบ่ได้ซักนะ
แข้งเสือ
เออ
เฮาย่านเฮาบ่ซัก
เข็มที่สามเด้อเสี่ยง
เนาะ
เราเป็นเข็มที่สองเขาเข็มที่หนึ่งหูไปยังที่สองพี่ที่สามหูไปยังเขา
ไผก็ไผก็ว่าเข็มสามอยากเสี่ยงเนาะ
เขาเลยซักยำได้โลชิตายำ
อืม
เอาเปกันนั่นนั่งเปเลยจากลาบได้
หน้า
เออนั่งแล้วนะ
อยู่ในห่างกันจะสื่อห้ามเขาจากลาบนอน
แน่แต่ว่าโอ้ยชีนนท์บ่เห็นมาหลินเด้ว่ะ
ไปซื้อน้ำมัน ซักผิดบ่
เออก็จบหาอยู่ไร
อ่า
เออเฮาเห็นนั่นคลิปไปอันตาแค่เออเฮาว่าเพิ่นไปอันหาเฒ่าแล้วเพิ่นอยู่พุ่นบ่อีเด่นบ่
เออเมื่อส่งแล้ว
มาส่งเลย
เล่นแม่
เออ
เมื่ออยู่นครน้ำ
มากบ่
มันอยากมันอยากเมื่อ
แม่
ลูกไผ่มากบ่
อยู่น้ำพ่อน้ำแม่มัน
มาเมื่อ
อืม
ห้องแม่เพิ่นเอาผัวใหม่เด้
เงาเครื่องเขาผ่าเครื่องหมด
เออ
แล้วฮักกับเพิ่นก็ฮักกับเฮ็ดหน้าปีนี่แหละ
เครื่องหน่อยที่สองตัว
เฮาแหละเมื่อส่งมันอยากเมื่อกะถ้าว่าอยากคาว่าถ้าว่าอยากไปไสกะให้ส่งลงมา
เสือเนี่ย
จังบอกเนาะจังจังลงส่งลงมาบ่
เฮาว่าเออ เออให้ส่งลงมากะว่าอยากไปหาเงินหาคำพอได้เฮือนในซ่าน
มาอยู่น้ำไผ่น้ำแม่บ่
พอได้บอนอยู่บอนเศร้ากะให้ส่งลงมาเฮาว่าสิเบิ่งให้เฮาว่า
อืมอืม
อยู่พุ่นมันก็ถูกยากว่าจะซะ เฮาไป ต้องบ่ได้เข้าเบิ่งบ่คิดเข้าใจฮักจนหักเฮาคิดอีดูค่ะ
อืม เฮาเบิ่งแต่ห้องอันตัวห้องอันแดง
หาไว้
ถ้วยย่างหาใบ
เงิงตัวอันไปอันนั้นนะ
อ่า
แตกๆข้าวออกมาใหม่อันเหลืองๆบางๆอ่ะนี่
เออ
อ่าใบละร้อยกีบตะกี้
เพื่อนเด้
เออใบเออ
ใบร้อยกีบตะกี้เรื่อง
เงินพระเจ้าเรื่องหมู่
อืม
บางนะ
อยู่เงินหมู่เรื่องอยู่
แล้ว แต่งมากินถ้วยฮะแล้วว่าผ้าน่ะบ่เห็นมีแก้วเฮาว่ะบ่มีถ้วยเขาว่ะเฮาโลด
อืม อืม
เฮาโลด
ผู้ไทยบ่
เป็นบ้านยังมัน
ผู้ไทยบ่
วันพุธนี้
เออผู้ไทยนะ
ผู้ไทยบ่
เออบ่มีถ้วยเพิ่นว่า
บ่มีโทย
เออบ่มีถ้วยถ้วยบ่มี
คุณไปนั่งทำแอนน่ะเรื่องไปเบาะ
ผู้ไทยผู้ไทย
บ่วง
ก็เลย
ผู้ไทย
กะ
ไปบ่ยัง
แบบนั้นเนาะไทย
ไม่ได้ไปเนาะ
บ่วงก็มีสองสามก้าน
อืม
เฮาผัดปั๊บถือไปกับสามก้านเนาะถือไปว่าสิไปสดแกงเห็ด ไปโลดนั่นใช้สะถ้วยนั่นอันผ้าน่ะบ่เห็นมีแก้วเฮาว่ะ
อ่ะ
บ่มีถ้วยเขาว่ะมีแต่ผ้าเฮาเฮาโลด
มีโทย
กินข้าวแล้วลงไปเฮาโลด
ขึ้นไปในไกลอ่ะ
อดบ่อยู่
ก็ต้องทำแม่เรื่อยๆไปบ่
ถ้าเรา ให้เฮาคืออีดูเขาหานะ
อืม
เมื่อบาดข้ามมาเขาเจ้า
ก็เข่าได้สะ
คือคืนมาเขาเจ้าก็
เข่าได้ครับ
เอาก็บ่มี
เขาก็เฮาแก่ไปแต่พี่ได้เขาจนจะ
นี่
เออ
เต็มสองสอบข้าวสาร
ว่าว่ายังยังขาดยังเคินให้แห้งเนาะ
เออเบิดขาดเบิดจุแนว
อืม
ไผ่กัดคอไตในเฮือนไก่ เออ
อืม
เฮือนน่ะกัดเฮือนเขาเสาเฮือนเขา บ่ได้มีหยังเฮา
เขาเงินเขาก็ดีแต่เงินมูลเลยอยู่
เฮือนมูลน่ะผ่านหาย
เออ
หลายคนเนาะ
เอื้อย
อืม
บ้านนี้ฮะแบบมาว่ากระโตกนี่เด้ผ่านมาแต่ไสเฮาว่ากระโตกนี่กระโตกเจ้าของเฮือนเขาเฮาจะว่าคันได้ขึ้นไป
เอื้ออยู่ผัดบริสอนกัน
อืม
แม่ทำอีนะ
ยามแลง แม่เฒ่าอีนั่น
เออ เออ
ห้องนั้นเอาผัวทำอีกนี่เด้อห้องพ่อแม่บ่มีเด้
อ่ะ
อืม
เอาผัวทำอีกแล้วไปอยู่นำผัวบ่ทันได้แต่งหากับคอซื่อๆผัวเลยป้าได้ม่านได้แปดเดือน
อืม
ปลาอะไรใช่ไหม
อืม
อ๋อ
อืมอืม
ตายเลยเหรอเขาบอกว่า
อืมบ่
เขาจำไว้อีกเนาะ
เขาบอกไม่ติดคุกอืม
อืมอืม
อ๋อ
โอ้ขี้ไก่ตู้ว่าใช่
ว่าว่า ว่านี่จ้าเนาะก็ว่าแจ้งจ้าเนาะผัวเลยกลางกล่องก็เลยเล่าสภาพสุพัง
อืม
อืม
คำมากเขาเจ้ากำ ห้องคำแน่นะเด้แต่เว้นเพียงนี่ฮะเว่ากลางคืนมาเขาเจ้าก็แซ่มาแตกต่างแตกต่างเขาเจ้าอันน่ะมานะ
ก็จะมาซอย
เออ
มาซอยผู้นั้นกับพันหนึ่งผู้นี้กับพันหนึ่ง
เออซอยพอนั้นพอนั้นพอนี้
อ๋อ
แล้วเลย
มีสามคนเด้
เลยได้มีถวยมียาง
เออ
ก็เลย
มาซื้อ
เขาก็เลยไปชื่อถวย
นี่
ซื้อสร้างบ่
ชื่อคันซ้ำชื่อหมอหนึ่ง
มันใกล้มันมันใกล้แท้ได้บ่แม่บ้านนะใกล้แท้ได้
ขึ้นมาทำเองบ่
บุญ
ใกล้ได้ทำแอนนะ
โบเลวไก่บ่ให้เว้าแต่
คนละเส้นบ่
ไกลบ่แต่
แต่ทำนั่งเองคือไป
คือเจ้ามานั่งแอนน่ะมามามาเที่ยวมาเลือดเจ้ามาทางปีบ่เลาะมาทางปีบ่
ฮะ เออมามาทางพี่จะมาแวเบิ่งว่าจะ
มาแว่
เออตอนตอนมาบ่นั่นน่ะ
จ้ะ ตอนมาตอนมาอันมาแวน่ะ
อ๋อ
เฮาสิห้องสีแลนเขาทาแขกเด้
อืม
บ้านท่านน่ะเลยทำเองขึ้นพูนบ่
เออเลยทำเองไกลบ่ไกล
ทางเข้าไปได้ยินเนาะครับ
อืม
จนสิฮอดบัวละพาไปแหละ
โอ
ไปนะ
้
เอออันจนสิฮอดเมืองบัวละพาไปแหละมาเมืองมหาชัยเขตเมืองต่อกันว่าจะจ้ะ
เออ
คือเฮาเมืองคือเฮาเมืองสองคอน
แต่ธรรมชาติเจอบ่บ่ต้องห่วงธรรมชาติเนาะ
เออผู้สองปากทางอือ
มันงามอีหลีธรรมชาตินะ
งามไปแล้วเนาะเนาะ
เออ ผู้ผาป้าทุเออ
มันคักแล้วอันนั้นธรรมชาติ
อืม บัดนี้เขาเจ้ากับผากมากว่าให้ไปชื่อถวยเด้อปุณากา ไปชื่อ
อืม
มันเป็นคนขี่ข้าน
ผู้เท่านั้นผู้เท่านี้เนาะ
เออชื่อกระติกน้ำแข็งแน่ชื่อหยังแน่เขาบอกอะนะ
เนาะ น้อยนึงครับว่ะ
ฮะ
หรือหลายเติบหรือน้อยนึง
หลายเติบเลยแหละของกินเนี่ยก็บ่อึดถ้าบ่มีนะ
ลาย
เออ
โอ้ยมนุษย์นุปูปีกบ่มีผู้หาดอก
งามพี่น้อง
เออ
กินหมักถั่วดินจากหมดแล้วเพิ่นว่าซีมเพิ่นว่า
มันนี่ชอบอยู่แต่ว่า
กินแล้วนะ
ก็กินแล้ว
ข้ากิน
ซีมจากหมดทงแล้วพี่น้องก็ซีมซีมในถั่วดิน
ถ้าอยู่แต่ผมว่าเนาะ
แนวกินนั่นแหละแหละก็จะไปนั่ง
โอ้ยเข้าไป
<laughs> เออ
เผาได้
หนูน่ะกะเว้นกันยังแลน
แม่น
โอ้
โอ้ย
ขึ้นพระนภูน่ะหนูยังแลนเขาบ่ได้หาใด
เขาจะว่ามันขาดหลายเติบเลยอย่างว่า
ไปนอนแท็กซี่ขึ้นคักอยู่แล้วเนาะ
เออ
เออสี่ขึ้นหักบ่ได้อยู่เฮือนจักมือ
เออ
พอได้ตื่นมาก็มาซื้อถ้วยซื้อซ้ำบัดนี้เมื่ออีกเนี่ยมาแรงบัดแม่ตู้มาแต่สหรัฐโทรมา
อืม
อยู่หมองมันบ่มีแนวกิน
แม่นคำขับไปปุ่น
ผู้ ผู้ว่ามากผัดไปเกิดอยู่หมองอันมีสัตว์ป่าหลาย
โอเคแล้วเดี๋ยวคนคออยู่เขากินอยู่
เออ
ย้อนว่าเอิบกันอันนั้นมันมีไฟมาเอิบไป
อันมาแรกก็ หาก็ไปชื่อกระติกชื่อ
เออ
แล้วมาสิ
ไอ้หน้าตากาเป็นคนที่ใช้ผู้นี้เขาด่ะ
ถ้วย ชื่อบวงให้
มันคือสมัยตะกี้เด้
พวกมันงาม
เออ
บวงกระจ้องกับถ้วยกะ
นะ
อืม
หาคนบ่จริงจัง
มันเอาไม้เนี่ยก็บ่
สอง
กับมันเนาะ
อึดดิ
โล
เอาใกล้บอดขาย
คันซ้ำแน่ก็จ้ำใส่น้ำอาบน้ำใส่เด้
นี่จะน้อยและแนวหาง่ายนะ
เออ
อืม ว่าไว้เนาะจน
แต่ว่าคันได้ไปเที่ยวเทื่อหน้าเฮาว่าสิถิ่มพุ้ยขึ้นใส่น้ำหน่วยหนึ่ง ไปแล้วกับ
เอาไปเอาไปใหา
ก็ซื้อ
พอได้ไป
ยเลยเนาะ
ยางเนาะ
เป่งเออป้าให้เขาเลยไปกับเฮากับเป่งน้ำใส่แล้วก็
ไปไปใหายเขาเลย อืม
เออไปงานแล้วมันมันเบาหน่อยเนาะ
อาบ อือสิถิ่มทั้งเว้าเพิ่นเฮาอยากเข้าป่าหั่นเด้
<laughs>
เฮาอยากหิวน้ำไปอิหยังก็บ่มีแนวใส่หั่นน่ะ
อืม
โอ้กะชื่อมื้อนะ
ในนอนในนอนนอนในเฮือนกระเจ้านั่นใช่ไหม
นอนในเฮือนกระเจ้านะหักเลี้ยงเมื่อแล้วดาวสังกะสีเก่าเด้
อ๋อ
อ่ามันก็ดีแหละมันเย็นน่ะนะครับล่ะ
ถอนละถอนถอนละถอน เออเออเย็น
ว่าพวกอันนั้นแบบว่าเฮา
เย็น
พอฝนตกนี่มันเย็นจะขับโอ้
อยากถ่ายอยากย่างห้องน้ำห้องในบ่ม
เฮา
ี
บ่บ่มีห้องน้ำดอก
เฮาเฮาต้องไปเดือนสี่เดือนห้าไปสิเนาะ
อ่า
เออ
เออ
มีเฮือนใกล้เฮือนหนึ่งเขาแบบเพิ่นเฮ็ดท่อเคยมาแล้วเอาหัวอันนั้นไปชบใส่
อืม
จุดไปเห็นแต่เดียวโอ้ยย่าน
มันแตก
ย่านว่าหัว
เนี่ย
อย่ามารู้แล้ว
ทางเออ
ไปโลกในหารอาบน้ำนะซิพุ้ยกับบริเศร้าเขาเจ้าว่า
เออ
อันนี้อันนี้นั่นแถวแถวบันดงว่าว่ามันมันรู้โลกเลยอาบน้ำซิปทั้งซิปพุ้ยนะบ่เศร้าเม้นแล้วว่ะ
เจ้าเจ้าเจ้าจุดแบบ อืม
โอ้
ว้ายแห้งนะ
เราเองหั่นแหละเราว่าป๊อดเออคอมเมนต์เราว่าสุดยอดแล้วว่ะ
ความเมนมันบ่แม่นธรรมดา
แต่
จุด
มันโฮม
อายมัน
ไปเข่าแต่เดียวอีแม่เอ้ยเจ้า
อยู่หามันจะได้
อายมันสื่อเนาะ
จะไปเด้อห้องข้าวหวานเด้อเจ้าจะถ่ายไปเฮือนน่ะเด้อแล้วไว้ช่วยเจ้าแม่เอ้ย
อืม
แม่แท้กินแต่แนวดีๆเนาะ
แล้วเบิกข้าเจ้าเอา
อืม
ข้าเจ้าโอ้ว่ามีเชิงทอแล้วได้จุดว่ะ
เออ
ทีเนี้ยดีออกมาคือ
ขนาดได้ใช่ไหม
กินแต่แนวดีๆมัน
กันเบิด
เออ
ก็เป็นนั่นน่ะ
แต่ว่าการเฮาอัน
วัดขับออกมามันกินนั่นนั่น
มีเวลาแหละไปเที่ยวไปหลินนั่น พอไปพออันนั้นอยู่
อืม
คนก็มักเบิ่งอยู่
อืม
อืม
อยู่เหนือเกลืออยู่ข้างใต้
ธรรมศาสตร์มัน
เออคันเออ
เลย
ขนาดเนาะ
ใต้อยู่บ้าน
ธรรมชาติคันเฮาอยู่เฮือนนี่กับ
ของเขาเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนหม่องเขาเบิ่งเขาอยู่เนาะพื้นเนาะ
บ่ปาน เออ
แล้วพื้นนะ
ไปย่ำน้ำนี่บ่ได้เนาะ
เฮาไปเบว่าเฮากับเออเฮากับเออ
ย่ำน้ำก็ย่ำคนนี่บ่ได้เลย
เออ
คืออันแม่แม่เพิ่นนั่นเศร้าแล้วแม่จะซุยนะพอเขาลงปักเซได้อยู่ปักเซเศร้าแล้ว
ไป เออหากะเช้าวางเดือนหาต่อเดือนหกนี่หากะโง่มาเฮือนนั่นน่ะกะ
เออ เศร้าแล้วบัดนี้
เช้าแล้ว
ไปปัวอยู่แล้วบัดนี้
เออ
ปัวบูทั้งผู้สารวันผู้
อืม
ลงผู้
เออ
มาทั้งผู้อันบ่อนเฮาไปขืนผู้ใส่เหล่านี่บ่เศร้า
อืม
เมื่อละคืนอีกเมื่อเป็นอีก
<coughs> มันปกติแล้วบัดเนาะ
เออไข้แล้วว่าไข้แล้ว
ตาซีนซื้อก็อยากมา
ยังแต่แต่ กินโลดเป็นอาตุงยัง
ซีนซื้อก็อยากมา
ยังแต่ข้อกินเลือดนั่นแหละ เป็นข้อเพาะข้อยังอันนี้ข้อกินเลือดหากไข้เน่มากับเมื่อย
อืม ออกมาเนี่ยก็
ว่าจะฟังเขาจะว่าเราคนขี้ข้าเบิ้ลว่า
ไม่ใช่เหรอ
ถ้าเขาเอาฟังถึงคนเขาเล่านะ
อยู่พุ่นนะ
โอ
เออ้
ย
อยู่บ้านแม่นางอีนะ
ข้าเจ้าบ่มักหากินหนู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 นี่
เออแม่นเขาอิ่มบ่แม่นเขาอิ่มบ่พ่อ
ผมว่าครั้งที่หักว่าหน้ากันหน้าก็ไม่ใช่คุย
บ่แม่นเขาอิ่มบ่ บ่บ่แม่นเขาอิ่มบ่
ฮะ
แม่นเขาอิ่มบ่จักมันหลายเลย
แหม
<laughs> มันหลายเขาอิ่ม
ดำแล้วเนี่ย
เฮา
เขาก็
แล้วเลย
เฮาไปน่ะบ่ได้บ่ได้อยู่เฮือนดอก
ย่างเขาได้พอน้อง
อืม
คันเบว่าเฮาอยากไปหลีนะ ไปถ่ายหั่นคืนให้คืนเงิน
เฮาบ่ได้มาเพิ่นเห็นเพิ่นปุ่งเพิ่นท้องพี่น้องเจ็ดแปดเดือนแล้วเราซุยพี่น้องเอ้ยเฮามาวันนี้ก็บ่พ้อเพิ่นซ้ำเพิ่น
มันมีบ่อนส้มหลายได้ เออเจ็ดแปดเดือน อืม ฮะ
ไปเวียกเพิ่นบ่เห็นเพิ่น
บ่ได้โทรถามเขามาบ่ขึ้นนี่ล่ะ
อย่างไร
สร้างเพิ่นดอกไว้เนาะอันนั้นเออเขา
เฮ้ยเดี๋ยวไปห้าโมงค่ำ
บอกฟังแล้วเขาบอกให้คำเลย
ไปอัน นะ
เออบ่ได้ถาม
บ่ค่ำละสามสี่โมงห้าโมง
ฝนตกดีแค่ไหนเนาะเข่างามบ่งามคือเก่าบ่เข่า
เออ เออแต่ว่างามอยู่
เขียวงามคือเก่าเนาะ
สามโมงเลยแล้ว
แต่แต่ว่า
อืม
แหละแหละแหละไผบ่พวกกินข้าวนำกันเมื่อกี้นี่นะ
ป้าดำเด้แม่
ป้าดำ
ด้วย
เท่ากับ
เอื้อยปลาเมา
เออเออป้าเมา
เออแต่ว่าอยากอยากอยากคือคือกันนี่เนาะ
เออป้าเมาป้าแป้งอ่ะ อืม
ปลาเมาซาแพงเหรอนะ
อืมเออป้าเมาซาแป้ง
คล้ายๆกันอยู่
เฮาไปนี่นะผัดพ่อเขาก็อยากส้มหลาย
อืม
เฮาก็แบบว่าเฮาก็ได้ส้มอีกว่าซั่นซะ
มันของกินนะกับปูแดงกับเวิร์ดหนูกับเวิร์ดนกกับเวิร์ด
แม่นหั่นแหละ
อืม
มันแค่นั้นน่ะ
ปลากับเวิร์ด
อืม ป้ากับ
แบบนู้แบบนั้นจะแล้วแบบแบบแบบบ่บ่มีแนวหาก็มี
อืม
มันว่าอะไรเจ้าคนเดียว
โอ้
โอ้ย
ถ้าอยาก
ช่องนี่เฮาก็
คันมา
ตายไป
เปลี่ยนชื่อใหม่ได้ไหม
ฮะ
เฮาเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ได้
ซื้อได้ไหนบัดนี้
เป็นเป็นว่าอันชื่อว่าอันอีหยังกะถ่ายบัดนี้ช่องนะเฮาถ่ายไปหมดบัดนี้ชื่อว่าอีหยังกะถ่ายชื่อช่องเฮานี่
ชื่ออีหยังกะถ่าย
อีหยังกะถ่ายชื่อช่องน่ะบัดนี้
ถ่ายมั่วซั่ว
เออ
<laughs> เออสิว่าหน้าคือเก่าอยู่ฮะแต่ว่าช่องน่ะเปลี่ยนเป็นว่าอันอีหยังกะถ่ายบัดนี้
อีหยังกะถ่ายแบบว่าคันเฮาอยากเข้าเบิ่งเลยหาช่องหาว่าอีหยังกะถ่าย
เออ หาว่าอีหยังกะถ่ายเออบัดนี้นะเออเออ
เออ
แต่คนน่ะสินั่นสินั่นบ่น่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่เฮาเปลี่ยนอันว่าอีหยังกะถ่ายบัดนี้พี่น้อง
เออ เออซีนนบ้านหน้าอีหยังกะถ่ายเนาะเพิ่น
เออ อันเนาะคลิปนี้พี่น้องเฮาก็สิลาแล้วได้พี่น้อง
อืม
คิดฮอดพี่น้อง เจ็ดแปด เดือนเฮาก็มาแล้วก็
สบายดีพี่
อืมสบายดีพี่
อืม
น้อง
น้อง
โดยโดย
กดไลค์กดแชร์เบิ่งอัน
อืม
อีอันช่องอี
อีหยังกะถ่ายช่องอีหยังกะถ่ายเออ
อีหยังกะถ่ายนี่เด้อพี่น้องเพิ่นเพิ่นชื่อใหม่ได้บัดนี้ชื่อว่าอีหยังกะถ่าย
<laughs> ชื่อใหม่แล้วพี่น้อง อีหยังกะถ่ายบัดนี้นะ
เขาเบิ่งนี่เด้อพี่น้องคือประหลาดแท้เนาะ
แปลกเนาะ
<laughs> ซ่อง
เออคือแปลกแท้
ซ่องแบบว่าแปลกๆพี่น้องบ่เคยได้ยินพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนชื่อใหม่เพิ่นว่าอีหยังกะถ่าย
แปลกๆได้ว่าอีหยังกะถ่ายพี่น้องให้เขาไปเบิ่งไปชมนี่เด้อเป็นอะไร
อืม อ่า
เลือกถ่ายดิถ่ายเว้ย
อืมเพิ่นบ่เลือกตายได้อีหยังกะถ่าย
บ่เลือกถ่ายอีหยังกะถ่าย <laughs>
เออก็จะ
ถ่าย
ขอมกขอบใจพี่น้องได้ผู้ใดได้เข้าไปเบิ่งมาชมพี่น้อง
เออเขาไปเบิ่งไปชมแน่เนาะบ่เคยได้ยินได้
อืม
มันแปลกๆได้พี่น้องเออ
มีหยังแหน่วะ
ถ่ายไว้ตรงก่อน
เออมีหยังแหน่อีหยังกะถ่ายนะ
อืม อ่า
เขาไปกดไลค์กดแชร์เบิ่งนี่เด้อพี่น้องอืม
อืม พอกันคลิปหน้าพี่น้องอืมสบายด
สบายดี
นีี่
สบายดี
อืม
ซีมสิก็จะอย่างเมิด
อ่ะกินอะไรกินอะไร
เออ